I think I'm falling in love. She said, what you know about love? I tell you everything. I got what you need. Woke up in the store and get what you want. You get what you please. We bout to get it.
I like you. I don't give a fuck about your boyfriend. Come on.
นี่คนหรือซีรีส์เนี่ย
หืม
อยากดูทั้งวันเลย
เฮ้ย บ้าเปล่าเฮ้ยเฮ้ยบ้าบอแล้ว
เดี๋ยวสิ เขาก็ต้องเขินบ้างเราเขินทำไมอ่ะ
เอา กูไม่ได้เขิน
เราเขินเมื่อกี้เราเขิน
มองอีกทีแล้วพี่จะติดใจ ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้ เธอรักใครชอบใคร หนูให้ใจไปเลยเต็มเต็ม หนูไม่ใช่
ให้ไอยิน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 นำไปก่อนเลย
ถ้ามึงเรียกกูไอ้ทีเนี่ยกูจูบมึงปากเปื่อยเลยนะ
คือเสียงที่พ่อใช้คุยกับพี่โอ๊ต
อ่ะโอ๊ตลิซึมบอกว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไร เด็กดื้อโดนกูตบเลยแหละมึงอ่ะ
และนี่คือเสียงที่พ่อใช้คุยกับพี่วอ
มีเสียงเท้าแล้ว ใครมา ใครมา เขาเรียกร้องกลับมาดิ เขาบอกว่าให้มาไลฟ์ด้วยกันหน่อย
สองมาตรฐาน
แม้หยินจะตัวขาว แต่เป็นได้เพียงเจ้าบ่าวของวอขอเสียงตบมือครับ
อันนี้ดีอันนี้ดี
ฉันหลงรักแกไปแล้วนะไม่ยกให้ใครก็มีแค่แกคนเดียวครับยกให้ทั้ง
ไอยินไอบ้าเอ้ยไอคนดีดีเป็นบ้าเลย พอก่อนนะนนท์พอก่อนนะนนท์ ไอ้เต้า
ส่งสายตาวิงวิงไอ้เต้าว่า
ไอ้เต้าว่า ไอเวน หมวยของเฮียหมวยของเฮีย ไอเฮียยินไอเฮียยินครับเออ
อยู่ดีดีก็ต้องหลบตา ที่ใจมันเริ่ม control ไม่ได้เมื่อเธอ สบตา ขึ้นขึ้น
ถามหยินว่าชอบพี่วอไหม
ก็ต้องชอบแล้วแหละแหม
ตัดภาพมาที่กู
คุณมาป่าจุกกับผมเรื่องลูกทีมเลยว่ะ
ไม่ไม่อะไรกันไกลคอนก็ได้
หัวใจ เจอกับความอุ่นใจ
เอาหน่อยเบาๆหลายคนเบาๆหน่อย หลายคนเบาๆหน่อย
แน่จริงคุณเลือกเอง
ผมเลือกคุณได้ไหม
อีกนานแค่ไหน
ไหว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 โอ้
แค่เธอจะ